ก็เจ้าพ่อฟ้าห้ามก็เคยมีประวัติ คือเป็น เจ้าที่เจ้าทางไอ้ที่ว่าเจ้าศาลเหมือนกับอยู่เขาตั้งศาลให้อยู่ทาง เชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะ แล้วคนที่เชียงแสนนั่นก็อพยพพวกไทยยวนน่ะอพยพมาตามไอ้ที่ว่า ในสมัยอดีตเนี่ยนะ แล้วก็มาอยู่ที่ลับแล ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะย้ายไปทางอื่นไปทางทางใต้ทางสระบุรีหรือไปทาง จังหวัดไหนเนี่ยบ้าง คราวนี้ พออีกรุ่นหนึ่งก็เป็นไทยยวนที่หมู่บ้าน อยู่ในจังหวัดเชียงแสนเอ้ยจังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงแสนอันเดียวกันแต่คนละหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียง ก็มา มาอยู่ทางแถวน้ำอ่างอำเภอทรอนอุตรดิตถ์ <laughs> ไอ้ข้าพเจ้าก็คงจะมีความพัวพันกันอยู่แหละ คราวนี้พวกคนเหล่านี้เมื่อย้ายลกลากมาคล้ายๆอพยพถิ่นย้ายลกลากมาอยู่ที่ลับแล นะจังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็มาตั้ง ศาลพระภูมิขึ้นมาเป็น เป็นที่บูชาของแทนของเจ้าพ่อฟ้าห้าม ในที่สุดเขาก็สืบมรดกสืบประเพณีกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตอนที่ข้าพเจ้ามาอยู่อุตรดิตถ์ใหม่ๆเนี่ยก็มันก็มีไอ้พวกอะไรเรื่องราวอะไรมันดึงกันมาเหมือนจะมีวิบากในอดีตเนี่ย นะ พาข้าพเจ้าไปหาเจ้าพ่อฟ้าห้ามไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังนะว่าเดี๋ยวมันจะพิสดารไปใหญ่ มันก็เหมือนกับเข้าไปปรุงแต่งร่วมกับเขาเลยมันมีบุญมีกรรมร่วมกับเขา สมัยนั้น นะแล้วก็ในที่สุดแล้วก็ พอเขาสอนให้เราเขาเปิดตาทิพย์ให้เราแล้วเรา สามารถ นะพูดคุย ที่ข้าพเจ้าคือเราต้องปฏิบัติสมถะวิปัสสนาจนกระทั่งถึงใจเต้นแน่นเครียดโล่งและสู่ตรวจละเอียดแล้วเนี่ยเราจะตรวจดูว่า เจ้าเนี้ยที่มาเข้ามาทรงเนี่ยจริงหรือปลอม ในเวลาเข้าทรงปุ๊บเนี่ยเราดูสภาวะถ้าเราในระหว่างที่เขากำลังจะเข้ามีใจเต้นผิดปกติกระแสคลื่นที่มากระทบใจ ธรรมอารมณ์ที่มากระทบใจ ผิดปกติอาจจะเต้นทีหน่อยปึ๊บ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 เนี่ย ในแต่ในช่วงหลังเนี่ยใจเต้นเริ่มละเอียดขึ้นเริ่มไม่มีคล้ายๆว่ามันละเอียดมากอะมันก็ พอเจ้าจะเข้าทรงเราเราจะมีอาการหน่วงๆเครียดผิดปกติในศีรษะ พูดกันคุยกันไปกันมาประเดี๋ยวมันค่อยๆคลายไปเอง เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสภาวธรรมเราดูแค่สภาวธรรม ส่วนเรื่องของประสบการณ์มันก็มีแค่นี้แหละเพราะว่า เราไม่ได้เป็นผู้ทรงอารมณ์นานๆทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดความพิสดารอะไรขึ้นมาได้เพียงเป็นเพียงแค่ทางผ่านศึกษา หรือไปดูพวกเรียกของเรียกคุณไสยเรียกตะปูอะไรเงี้ยเราก็เห็นจริงๆนะ แต่ไอ้บารมีทางนี้เราคงไม่มีเรื่องต่อกระดูกเหมือนกันต่อให้คล้ายๆกระดูกเนี่ยที่ว่ามัน ไปรักษาโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่หายสักที โดยเฉพาะกระดูก แข้งกระดูกขาเนี่ยมีโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นครู ก็ไปรักษาทำกายภาพบำบัดโรงพยาบาลมาตั้งเป็นเดือนๆแล้วสามเดือนไงมันไม่หายจนกระทั่งคนไข้ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้คุยกัน แกไปรู้จักเขาก็บอกก็แนะนำมาที่พิชัยอุตรดิตถ์ พอแกมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าแต่มันมีค่าครูรักษาพันหรือสองพันอะไร ก็บอกว่าจะให้หายเมื่อไหร่แกบอกเอาหายวันนี้เลยได้ไหม เขาก็โอ้โหเขาก็ใช้มีดมีดหมอ มีดหมอสับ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 เคาะไปที่ กระดูกที่หักนะ เหมือนกับเขาจะป่นมันละเอียดหรือไงก็ไม่รู้ตามวิชาของเขาอ่ะ เสร็จเรียบร้อยเขาก็ต่อจนกระทั่ง ทำพิธีเสร็จปุ๊บลุกขึ้นยืนเดินได้เลย ไปโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลก็ยังงงอยู่ เพราะนั้นในเรื่องวิทยาการเนี่ยบางทีมันไม่ใช่มีศาสตร์เฉพาะของ วิทยาวิทยาของแพทย์สมัยปัจจุบันมันเหมือนแพทย์ในสมัยโบราณ นะมันก็เขาก็มีศาสตร์ของเขาถึงได้บอกมีวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์โหราศาสตร์ นะศาสตร์ชนิดต่างๆเนี่ย มันก็มีความจริงโดยสมมติโดยลักษณะคุณสมบัติของมันเอง นะ อันนี้นะ เรื่องการสื่อสารภพภูมิเนี่ยนะ ข้าพเจ้าจะสื่อสารได้แต่เมื่อเขามาทรงร่างเพราะว่า เราปฏิบัติเนี่ยภายนอกเป็นหลักกายนอกเป็นหลักมารักษาศีลแปดก็รักษาทุกวันเอาเป็นเอาตายเวลาปฏิบัติเนี่ยบางทีเขาเข้าฌานได้เนี่ย นะเขานั่งทีหนึ่งเป็นครึ่งคืนเป็นคืนเงี้ย จะให้ข้าพเจ้าทำอย่างนั้นก็คงไม่ได้แต่ภายนอกนี่ข้าพเจ้าก็มีความตั้งใจมารักษาศีลแปดนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็ไปนั่งตามป่าช้าเนี่ยเวลา นะมันเกิดอะไรกระทบเนี่ยตัวจะแข็งเลยเพราะมันกลัวแต่ก็ทนได้จนกระทั่งเกือบเช้าเหมือนกันกว่าจะขยับตัวเนี่ย นะพอประมาณตีสองตีสามนี่ไก่มันเริ่มร้อง ไก่ป่าเริ่มร้องเราก็ค่อยขยับนิดนึง <laughs> เพราะฉะนั้นใช้ความอดทนเนี่ยไอ้ที่ว่านั่งแบบไม่นอนเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยนั่งมาตั้งตั้งแต่ปีสามสี่หก ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ความจริงก็นั่งแบบอดทนมาอย่างนั้นอาจเจริญสติจนกระทั่ง คือไม่ได้เป็นผู้ที่ว่าได้ฌานอะไรภายใน คือการการเข้าถึงฌานผ่านฌานเนี่ยเราเรียนรู้หมด แต่ที่จะทรงฌานเนี่ยคงไม่ทรง จะจัดว่า ไม่ได้เป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมแต่ว่าการปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่มันจะต้องผ่าน เพราะนั้นจึงมามุ่งเน้น ในเรื่องของการเจริญสติสัมปชัญญะกันนั้นบางคนก็เข้าถึงฌานมันอาจจะทรงฌานได้นานแต่อย่าไปติด บางคนเข้าถึงฌานแล้วก็มีสติปัญญาไวก็เห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเร็วมันก็ไม่ติดในฌาน เห็นเป็นสักแต่ว่า แต่ในที่สุดแล้วมันฌานมันก็ไม่เที่ยง นะมันมีตัวก็มันก็มีแม้ว่าก็มีอัตตามันก็มีอนัตตาสลับกันไปสลับกันมาเจริญสติสัมปชัญญะไม่ต้องไปสนใจมันมากให้ชัดไปในสัมปชัญญะ ให้เจอนิรามิสุขที่ยิ่งกว่านิรามิสุขก็คือนิพพานดีกว่า แต่นิรามิสุขที่ยังเสื่อมได้ อย่างเช่นพวกพวกฌาน ก็ไม่ดีนะจิตบางทีก็สงบบางทีก็ไม่สงบบางทีก็ว่าง เดี๋ยวก็ไม่ว่าง เพราะมันยังมีอัตตาไงตราบใดที่ยังมีอัตตาตอนตราบนั้นก็ยังมี อนัตตามีเกิด มีแก่มีเจ็บมีตาย นะ ตั้งแต่ สัตว์นรกกันไปจนกระทั่งเดรัจฉานมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมเงี้ยตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด อ้าวพูดไปเรื่อยเลยถึงเรื่องการที่ว่าจะสื่อสารกับภพภูมินะก็ข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง บางครั้งก็อาจจะเห็น ไปงานศพพี่สาวนะที่ว่าคลองคลองสาม วัดกลางคลองสามเนี่ยพอกลับมาเนี่ยเข้าสมาธิพอตีสี่เนี่ยก็จะเห็น นิมิตพี่สาวมาลา หมายถึงว่า จากภพภูมิเดิมจะไปสู่ภพภูมิใหม่อะไรเงี้ย หรือถ้าถ้าถ้าเราเห็น อย่างที่เราว่า ไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้ที่ว่าดูตา ดูตาของไอ้พระพรรษาหนึ่งที่เป็นร่างทรงนะพอพอจ้องกันใกล้ๆเนี่ยเห็นเงารอบหัวเขาเนี่ย ความจริงการเห็นมันการเห็นจากตาใน ตานอกกันไม่เห็นหรอกแต่ข้าพเจ้าหนักทั้งตานอกนะแต่ภายในลองเชื่อเขาแล้วปฏิบัติตามเขาเนี่ยพอเข้าถึงส่วนในมันก็เห็นได้ แต่ถ้าทุกคนบางทีกายนอกเนี่ยมันอ่อนแต่ภายในก็สร้างบารมีมามากแล้วจนกระทั่งสั่งสมปัจจุบันพอเข้าไปถึงจุดปุ๊บเขาทรงอารมณ์ได้เลยเนี่ยอย่างแม่ชีที่เคยอยู่ข้าพเจ้าเมื่อสมัยมาอยู่เขาโคใหม่ๆเนี่ยนะแกได้ธรรมะจากข้าพเจ้าเข้าถึงองค์พระพระธรรมกายนะ แกทรงได้ทั้งนั่งนอนยืนเดินเลย ได้ตลอดเวลาแต่ส่วนเขาข้าพเจ้าเข้าไปแล้วข้าพเจ้าเปลี่ยนอารมณ์ตลอดเวลาขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่ไม่น้อย นะจะปฏิบัติหนักเพราะว่าปัญญาสติปัญญาความตั้งใจทางโลกภายนอกเนี่ยมากแล้วก็ปัญญาทางภายนอกเนี่ยก็เรียนมานะส่วนภายในเนี่ยเราเป็นทางผ่านเฉยๆและในที่สุดเราก็ต้องละทั้งนอกทั้งในก็รือละอุปทานขันธ์ทั้งห้า เพราะนั้นเราเจริญแค่สติปัฏฐานสี่เนี่ย นะถึงได้บอกว่าจะลมจะหยาบลมจะละเอียดลมจะยาวลมจะสั้นอะไรก็ช่างมัน เรามีหน้าที่เจริญสติสัมปชัญญะเรื่อยไปดูความรู้สึกที่ลงกระทบบางทีก็แรงบางทีก็ค่อยบางทีก็หยาบบางทีก็ละเอียด จิตของเราบางทีก็ทรงอารมณ์สงบได้นานบางทีก็ไม่ได้นาน แต่ข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจโภชเนมสัญญุตาบริโภคแต่พอควรทำความเพียรไม่เห็นกันในกันเหนื่อยอันนี้เนี่ยต้องอยู่ในหลักอันนี้ นะ ส่วนใครจะเป็นยังไงเนี่ยเราเจริญแค่สติสัมปชัญญะสองตัวเนี่ยเดี๋ยวไอ้สิ่งที่เราเคยมีเคยเป็นเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาเอง ถ้าเราไปทำตามอัตตาตามครูบาอาจารย์เราไปเชื่อมากเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะวิปลาสได้ ครูบาอาจารย์สอนธรรมะเราปฏิบัติธรรมะตามครูบาอาจารย์แต่ครูบาอาจารย์ทำตัวยังไงเราจะเป็นอย่างเขาไม่ได้ บารมีมันไม่เหมือนกัน บางทีก็มีบารมีมากเราจะไปตามแบบตายเป็นตายอย่างเงี้ยโอ้ยเราก็จะวิปลาสข้าพเจ้าเห็นมาเยอะแล้ว บางทีอาจารย์ก็มีบารมีน้อยกว่าศิษย์ในบางแง่บางมุมเนี่ยเราก็ไปเวอร์ไปสำคัญตนมาเก่งกับท่านก็ไปอีก ตัดอุปทานให้ได้